สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ มาเรียนในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยที่ 1 หนูดูแลของใช้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอน ครูอรพินบุรณะ เริ่มเรียนกันเลยค่ะ หน่วยที่ 1 หนูดูแลของใช้ เป้าหมายการเรียนรู้ ข้อที่ 1 บอกวิธีการดูแลอุปกรณ์การเรียน กระเป๋านักเรียน และรองเท้านักเรียน ข้อ 2 ดูแลอุปกรณ์การเรียน กระเป๋านักเรียน และรองเท้านักเรียนอย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และมีมารยาท ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ว่า เราควรดูแลของใช้อย่างไร ให้นักเรียนนำสมุดขึ้นมานะคะ เขียนคำถาม จากนั้นตอบคำถามนะคะ ว่าเราควรดูแลของใช้อย่างไร มาดูกันนะคะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ของใช้ ของใช้ หมายถึง สิ่งของต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ข้อที่ 1 ของใช้ส่วนตัว ได้แก่ สิ่งของเครื่องใช้ที่ไม่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่น ข้อ 2 ของใช้ส่วนรวม คือได้แก่ สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ร่วมกับบุคคลอื่น เรามาดูกันนะคะ ว่า มีอะไรบ้าง ของใช้ส่วนตัว อย่างเช่น หมวก กระเป๋า รองเท้า เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้า ดินสอ ปากกา เป็นต้นนะคะ ของใช้ส่วนรวม มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ อย่างเช่น ทีวีหรือโทรทัศน์ โต๊ะโซฟา โต๊ะรับประทานอาหาร ตู้เย็น เป็นต้นนะคะ เรื่องต่อไปเรามาดูหลักการดูแลของใช้ เรารู้แล้วว่าของใช้มีประเภทอะไรบ้าง จากนั้นเรามาดูว่าหลักการดูแลของใช้เป็นยังไง หลักการดูแลของใช้นะคะ ข้อที่ 1 แยกประเภทของใช้ 2. ทำความสะอาด 3. จัดเก็บของใช้แต่ละประเภทเพื่อสะดวกในการใช้งาน มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการดูแลของใช้ 1. ตัวอย่างนะคะก็คือจากรูปที่ 1 ได้แยกประเภทของใช้นะคะ ก็คือจะมีแยกประเภทจานและประเภทของแก้ว จากรูปที่ 2 ก็คือทำความสะอาดตามวิธีที่เหมาะสม ในการทำความสะอาดนะคะ จากในรูปก็คือนักเรียนควรที่จะล้างแก้วก่อนล้างจาน ที่ 3 ก็คือจัดเก็บของใช้เข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อสะดวกในการนำไปใช้งานครั้งต่อไป ต่อไปเป็นการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน มีขั้นตอนใดบ้าง 1. แยกประเภทอุปกรณ์การเรียนนะคะ มาดูว่าอุปกรณ์การเรียนของเรามีอะไรบ้าง ประเภทเครื่องเขียน ก็จะมีดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ ปากกา เป็นต้นนะคะ ประเภทดินสอสี สมุด หนังสือ 2. การจัดเก็บอุปกรณ์การเรียน 1. จัดเก็บอุปกรณ์การเรียนบนโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ มีวิธีการคือเรียงหนังสือหรือสมุดจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ วิธีการตามในรูปเลยนะคะ จากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ หรือถ้ากลัวล้มก็ อาจจะมีฉากกั้นหนังสือเพื่อทำให้หนังสือไม่ล้มนะคะ ต่อไปเก็บเครื่องเขียนไว้ในภาชนะ ก็คือเครื่องเขียนก็คือพวกดินสอปากกา ยางลบเก็บไว้ในภาชนะที่ใส่ สำหรับ กล่องดินสอหรือใส่เครื่องเขียนนะคะ 2.2 จัดเก็บไว้ในกระเป๋านักเรียน มาดูซิว่าเราควรจัดเก็บแบบไหน คือจัดหนังสือหรือสมุดตามตารางเรียน เรียงหนังสือหรือสมุดจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่ ใส่เครื่องเขียนในกล่องดินสอให้เรียบร้อย ใส่ดินสอสีในกล่องสีค่ะ เพื่อไม่ให้สีกระจัดกระจายในกระเป๋านักเรียนของเรานะคะ เราควรเก็บใส่กล่องสีให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ เรื่องที่เราเรียนไปนะคะ เป็นเรื่องการดูแลของใช้ เรารู้แล้วว่าความหมายของของใช้ หมายความว่ายังไง และของใช้มีกี่ประเภทใช่ไหมคะ แล้วก็เราเรียนเรื่องหลักการดูแลของใช้ไปแล้ว แล้วก็เราเรียนเรื่องการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนว่ามีวิธีการจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนอย่างไร วันนี้ คุณครูมีงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ดังนี้ค่ะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ของใช้หมายถึง ข้อที่ 2 จงบอกชนิดของใช้ส่วนตัวมา 5 ชนิดค่ะ ข้อที่ 3 จงบอกชนิดของของใช้ส่วนรวมมา 5 ชนิด ข้อที่ 4 หลักการดูแลของใช้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 5 ให้นักเรียนบอกขั้นตอนการดูแลและจัดเก็บอุปกรณ์การเรียนให้ถูกต้อง นักเรียนสามารถ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ เพื่อใช้ในการตอบคำถาม 5 ข้อนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ